เรียบร้อยนะครับเนาะก็รับในทางด้านของซุดมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็จะได้ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะวันนี้สามารถรับได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรับซุดฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากรับแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับเนาะก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปกัน ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับซุดฟรีจากกิจกรรมปัจจุบันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Booyah Day สามจุดศูนย์นี่นะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็จะมารับให้ดูนะครับเนาะแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนสามารถรับได้เหมือนกันจากพี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่รับได้ทุกคนก็รับได้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าพี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่สามารถรับได้นะครับเนาะแล้ววันนี้พี่จะมาสอนวิธีรับนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนวิธีการรับเป็นยังไงนะครับเนาะแล้วก็สามารถเล่นได้วันไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการหาโทเค็นด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะต้องมีการหาโทเค็นนะครับถ้าใครไม่รู้ก็คือจะได้นะครับเนาะแต่ก็ได้ช้ามากๆนะครับเนาะถ้าใครอยากได้เร็วๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าต้องดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาละกันนะครับเนาะว่าหาซุดตัวนี้ได้จากไหนนะครับเนาะได้เร็วๆแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้ก็คือกดไลค์กดแชร์ก่อนได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่รู้นะครับว่าทุกคนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็คือฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ครบ ห้าพัน คนดูเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับ จี เอ็ม ได้ส่งให้พี่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็มี skin เคียวด้วยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าซุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ของทั้งหมดนี้นะครับเนาะทุกคนก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะทุกคนจะสามารถรับได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ skin เคียวตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์นะครับเนาะอาจจะไม่มากนะครับเนาะแต่ก็สวยจัดๆเลยนะครับแล้วก็ซุดตัวนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนเห็นนะครับเนาะก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซูจาย่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับที่ทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของ skin รถเฟอร์รารี่ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin รถเฟอร์รารี่นะครับเนาะที่เขียนคำว่า Booyah อยู่ด้านข้างประมาณนี้นะครับเนาะก็สวยมากๆนะครับวงน้องก็คือเป็น skin ที่สวยมากๆนะครับเนาะแถมยังได้ฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกล่องศพนะครับวงน้องพี่ยังไม่ได้โหลดข้อมูลนะครับเนาะก็ขอโทษทีนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของไม้เซลฟี่นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแทนไม้เบสบอลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าน้องหมาตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า สามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ทุกอย่างนะครับก็คือจะมีการรับด้วยนะครับวงน้องก็คือหน้ากากตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะมีการรับนะครับเนาะหรือว่ามีวิธีการรับนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นแบบว่าไอเทมตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าไอเทมนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้รับฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin มีดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ากวนมากๆนะครับเนาะเป็นข้าวโพดประมาณนี้เลยนะครับวงเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin นกตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin บีฟูตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงเนาะเราก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ skin ฟาร์มาตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะทุกคนก็จะสามารถรับได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าบวก damage มาเลยนะครับเนาะสำหรับ skin ฟาร์มาตัวนี้ครับก็คือดีจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin กระทะตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีคงดีใจแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่า skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะจะไม่มีขายนะครับวงน้องที่สำคัญก็คือเอฟเฟกต์เยอะสุดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้พี่จะมาสอนรับในคลิปนี้เลยนะครับเนาะว่ารับยังไงนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้จริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือพี่กดรับมาก็จะสามารถรับได้แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับเนาะวันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะก็รับแบบพี่เลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้ประมาณไหนนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับเนาะเพราะว่าบางคนอยากได้แต่เล่นกิจกรรมไม่เป็นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะจะจบในคลิปเดียวเลยนะครับวงน้องพี่จะสอนรับนะครับเนาะทุกไอเทมหรือว่าทุกอันเลยนะครับเนาะในกิจกรรม Booyah Day นะครับเนาะ สามจุดศูนย์ นี่นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดฟรีๆ skin รถฟรีๆนะครับเนาะหรือว่า skin เคียวฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับวงน้องก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะจะเข้าใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้รับนะครับวงน้องย้ำนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้รับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่พี่รีวิวมาวันนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็จะสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเรารับมาได้ทุกอันเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรารับมาได้ทุกอันแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะมี skin เยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าได้ถาวรนะครับเนาะที่สำคัญก็คือเรารับได้ฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้แบบนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็อย่างที่เจมเขียนนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นครับเนาะก็จะถึงวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับเนาะเพื่อรับของรางวัลตัวนี้นะครับเพราะว่าของรางวัลตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นไม่พอนะครับวงน้องที่สำคัญก็คือต้องมีความสามารถด้วยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมีเพชรไม่สามารถซื้อได้นะครับเนาะก็คือต้องได้เอาความสามารถนะครับเนาะแลกเอาของฟรีอย่างเดียวนะครับวงน้อง แล้วก็ความสามารถต้องมีคนถามพี่แน่นอนนะครับเนาะก็คือความสามารถอะไรพี่นะครับวงน้องก็คือความสามารถก็ไม่ได้ยากเลยนะครับก็แค่เราลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะเก็บโทเค็นให้ได้นะครับแล้วก็ทำภารกิจรายวันให้ได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการสังหารศัตรู Booyah ให้ได้นะครับเนาะหรือว่าเอาที่หนึ่งให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็จะสามารถรับได้แล้วนะครับเนาะในส่วนโทเค็นเพื่อมาแลกในส่วนของฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเราจะสามารถรับได้แล้วนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็สามารถรับได้แบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะแล้วก็ถ้าทุกคนอยากได้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับเนาะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเนาะวันแรกที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบสี่ นะครับทุกคนจะสามารถรับทางด้านของ skin นกแล้วก็ skin รถได้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถบีฟูดนะครับเนาะสเก็ตบอร์ดนะครับวงน้องที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของซูจาย่านะครับเนาะแล้วก็กระเป๋าหมานะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือ skin ฟาร์มม้านะครับเนาะมาเชเต้แล้วก็มีไม้สเปซบอลนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องจะมีการเก็บโทเค็นเพื่อแลกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็จุดนี้นะครับเนาะจะได้ใช้ความสามารถนะครับเนาะถ้าคนไหนมีความสามารถก็คือทำภารกิจรายวันนะครับเนาะก็ลงไปเก็บโทเค็นแล้วก็มาแลกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับวงน้องก็คือสำหรับอันต่อมานะครับเนาะก็เป็นกล่องสุ่มนะครับวงน้องที่แบบว่าจะแจกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาล็อกอินก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครยาย่านะครับเนาะที่แบบว่าแจกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสองนะครับเนาะจะแจกแน่นอนนะครับเนาะก็แค่ล็อกอินเข้ามาในเกมแล้วก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะส่วนการเก็บโทเค็นก็คือจะมีประมาณนี้นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของฟาร์มานะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนการเก็บโทเค็นก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องได้ทำภารกิจรายวันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่มีความสามารถทำก็คือจะไม่สามารถรับโทเค็นได้นะครับเนาะแต่พี่ผู้บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ยากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin รถนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถทำภารกิจได้นะครับเนาะก็เป็นการนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าลงไปเล่นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีหน้ากากด้วยนะครับวงน้องก็เป็นหน้ากากตัวนี้ครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ลงไปเล่นนะครับเนาะให้ครบเก้ารอบแล้วก็ออกมารับได้เลยนะครับวงน้องก็แค่เก้ารอบเองนะครับเนาะก็ถือว่าง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะได้อย่างต้นคลิปที่พี่รีวิวมาเลยนะครับก็คือจะได้แบบนั้นเลยนะครับเนาะจะได้ทุกอันเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคอมพิวฟี่นะครับเนาะก็คือสามารถรับได้จริงๆนะครับวงน้องแต่สามารถรับได้วันที่ สิบสี่ นะครับเนาะก็อีกสามวันข้างหน้านะครับเนาะวันนี้พี่ก็รับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็อาจจะเป็นบุคคลพิเศษนะครับวงน้องที่แบบว่าได้รีวิวก่อนเพื่อนเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากรับได้แบบพี่นะครับเนาะก็ต้องอดใจรออีกสามวันนะครับเนาะจะได้รับแบบพี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแนะนำนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้ของฟรีอะไรบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถึงวันพี่จะมาสอนหาโทเค็นด้วยนะครับเนาะว่าหาได้จากไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็คนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนเก่านะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกคลิปนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย